สวัสดีครับผมแบงค์กาโม่ caster ผมนะวันนี้ผมมา cast เกม Overwatch หรือว่าเกมดูมากเกินไปครับผมนะ ก็ watch แปลว่าดู over แปลว่ามากเกินไปอะชุยผมแปลมั่วเลยไปเชื่อผมมากโอเคผมนะ ก็อย่างที่ท่านรู้ผมนะ ผมซื้อเกมนี้มาผมนะ แล้วก็อย่างที่ท่านเห็น ผมอัปเกรดคอมมันที่เรียบร้อยผมนะ ภาพอะไร ผมจะเล่นเกมกราฟิกแหลมๆได้แล้วทีก็ขอเปิดประเด็นด้วย Overwatch เลยก็แล้วกันครับผม หลังจากที่ผมซื้อเกม Overwatch มาผมก็เล่นเกมไปเรื่อยๆสักพักผมนะ จนกระทั่งผม level up จนได้ loot box มาผมนะ วันนี้ผมจะมาทำการเปิด loot box กันนะผมนะ ผมจะได้ไอเทม rare อะไรสักอย่างหรือเปล่าผมนะ เพราะเกมนี้จะได้ loot box มา ก็ต่อเมื่อเล่นจน level up หรือว่าซื้อมาครับผมนะ ผมเล่นจน level up จนได้ 10 อันมานะ วันนี้เราจะมาเปิดกัน โอเคเรามาเริ่มกันเลยผมนะ ว่าผมจะได้ skin rare อะไรหรือเปล่า เพราะ skin ความหายากก็จะมีสามดาวผมนะ มีสี่ดิ มีขาว มีฟ้า มีม่วง แล้วก็มีทองใช่ไหม ถ้าทองนี่คือสุดยอดผมนะ มาดูซิว่าผมจะได้ skin สีทองหรือเปล่า โอเคครับผมมา มี 10 loot box ผมนะ ผมเพิ่งจะเริ่ม11 เอง ผมเพิ่งจะเล่นสดๆร้อนๆตอนที่ผม วันนี้เองเออเพิ่งจะเล่นวันนี้เอง <laughs> ได้มาแค่10 อันดังนั้นเราจะมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะ มา Open Loot box จัดมากล่องแรกไม่ประเด็น เออไม่มีสีทองครับผมนะ มีสีฟ้าหนึ่งอัน โอเคผมได้บ้างเนี่ย ได้สเปรย์ครับผมนะ สเปรย์ของใคร สเปรย์ของวินสตันนะ รูปหนังสือ อ๋อ ลิงครับ ลิงไฟรู้ไฟเรียน แล้วก็จังแรดครับผมนะ ค่อนข้างเท่เหมือนกันสเปรย์ ผมจะใส่ให้หมดเลยก็แล้วกัน Player Icon นะอ๋อ นี่ไง Player Icon จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ ภาพของเมอร์ซี่ผมนะ ผมชอบเล่นเมอร์ซี่นะ support เกมนี้ผมชอบเล่นมากเลย มันเหมือนเกมอื่นผมนะ support อะไรที่เล่นสนุกมาก แล้วก็สเปรย์บัตชั่นโอเค กล่องต่อไป มา หลายท่านก็รู้ว่าผมนะว่าผมมีดวงขนาดไหน ไม่แน่ว่าจะได้ยังไม่ได้วะ <laughs> โอเคผมนะ แล้วได้บ้างเนี่ย ได้เสียงของ Symmetra Everything by Design ผมนะ ผมใส่ไว้ก่อน เพราะตอนนี้ผมเพิ่งจะเคยเปิด loot box อันนี้ <laughs> มีอะไรใส่ไว้ก่อนนะผมนะ แล้วก็สเปรย์ของฟาร่าโอเค อันนี้ไอคอนของ Symmetra Symmetra ผมไม่ค่อยได้ใช้ยังไม่เอาแล้วกัน ผมชอบเมอร์ซี่มากกว่า แล้วก็สเปรย์ของ Reaper ผมมี skin ของ Reaper จากการซื้อ Origin นะครับผม เออ ได้สีม่วง สีม่วง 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 อ๋อ เป็นอะไรอ่ะ emote อ่ะ อ๋อ emotion นะผมนะ โอเคเด้ <laughs> ก็ใส่มาแล้วกันนะผมนะ <laughs> ผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ emo เท่าไหร่ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหเอาได้ตัวซ้ำเหรอ อ๋อ ได้ตัวซ้ำมันจะได้ตังค์ใช่ไหมโอเค แล้วก็เสียงเมย์อะ เย้ จัดมา <laughs> แล้วก็สเปรย์ของเซนยัตตาผมจัดมา โอเค เปิดกล่องต่อไป ได้สีม่วงแต่ว่าได้ของที่ผมไม่ค่อยจะเอาเท่าไหร่ <laughs> emotion อะไรพวกนี้ไม่ค่อยจะได้ใช้ ว้า skin ใหม่ของ Widowmaker ผมนะ ซึ่งผมมี skin แบบ Origin ไง ซึ่งมันเป็นของแถมทุกท่านก็เห็นแล้วว่ามันเป็นลายแบบไหน มันสวยกว่านี้อยู่ แต่ว่า ยังไม่ใส่ไม่ใส่ของผมดีกว่า อันนี้อะไร All Hero อ๋อ ไอคอนน่ารักไป เซนยาต้า อันนี้ดีกว่า เท่กว่า แล้วก็สเปรย์เทรเซอร์ผมนะ โหอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้อะไรเลยผมนะตอนนี้ เหลืออีก6กล่อง จัดมา เออ ไม่มีอะไร เหลืออีก5กล่องเองเนี่ย ยังไม่ได้เลยเลย ขอแจมๆหน่อย โอ้ย ฟาก ยังไม่ได้ของที่เป็น rare เลยผมนะ เอาเหลืออีก4กล่อง เฮ้ย ยังไม่ได้ rare เลยสีทองหน่อย เอ้ย ไม่มีเลย ฟาก โห skin เพียบเลยผมนะ skin เลยเอา Victory Pose อ๋อ ถ้าตอนชนะแมตช์ของ Reaper ผมนะ จัดมา มันดีกว่าธรรมดา แล้วก็นี่อะไร skin McCree เอาไหมแม็กครีผมก็ชอบเล่นนะ มันเป็นตัวละครที่ฆ่าได้โกงดี แต่ว่าเหลือแค่3กล่องเองยังไม่ได้เลยโห นี่ดวงกูไม่มีเลยเดี๋ยวเกมนี้ เอ้ย สีม่วง แล้วก็ อ๋อ highlight intro ของ D.Va ผมนะ เอ้ย อันนี้แจ่มผมชอบเล่น D.Va ด้วยว่าเทโมเอะดีเอ้ยจัดมา โอเคผมนะ แต่กูเหลือแค่2กล่องแล้วว่า แหลมแหลมหน่อย เอ้ยไอ้ fuck หมดตูด <laughs> ยังไม่ได้เลยเนี่ยเว้ย หมดแล้วเนี่ยอะไรว่าไม่ได้สีทองสักอันเป็นไปได้เหรอที่ผมดวงตกขนาดนี้เลยวะ ที่ผ่านมาทุกเกมผมจับได้ดีหมดเลยนะ เอามา ทอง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 เอาเป็นว่าไหนๆผมก็ไม่ได้ของอะไรผมจะขอโชว์ skin ไอ Origin ที่ผมได้มาในตอนที่ผมเอา serial กล่องนั้นก็แล้วกันนี่ครับผมนะ skin ที่ผมได้มาก็จะมีนี่ครับผมนะ skin Widowmaker ที่ผมบอกมันแถมก็คืออันนี้ ฟาร่าฟาร่ามี skin Security Shape นี่ครับ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียว Eclipse มา Reaper ที่ผมบอกไปผมนะ จะเป็นไอคนแก่แบบนี้ครับผม <laughs> แล้วก็มี skin ของ Bastion นะผมนะกลายเป็นในนี้ <laughs> ยาเยอร์นี่ขึ้นเลยผมนะ นกนี่นกมีปลูกมาปลูกไข่ทำรังอยู่บนไหล่ผมนะสักพักเดินออกไปโดนยิงตายหาหมดนกนึกไข่เคย <laughs> แล้วก็เป็น Tracer ผมนะนี่ค่อนข้างเท่ผมนะ ยังโชกตูดเหมือนเดิมทุย skin ของ Tracer แล้วก็ Soldier 76 ครับผมนะ skin ตัวนี้ผมอย่างเท่ๆนะตัวนี้มันเท่มีเรดาร์ด้วยนะโหผมนี่ดราก้อนบอลเลย ไอ้ scope ที่ไว้จ้องจับพลังชีวิตของคนอื่นเนี่ยโอเคผมก็น่าจะประมาณนั้นมั้งผมจำไม่ค่อยได้แล้วมีตัวอะไรบ้าง แต่ไหนๆเราก็มาเปิดกล่องแล้วไม่ได้อะไรก็ขอเล่นสักตาอะไรกัน ผมจะมาแสดงฝีมืออันกากาของผมให้ทุกท่านดูผมนะจากที่ทุกท่านรู้ผมแล้วผมกาก FPS มาก <laughs> ก็ยังจะเล่น <laughs> กล่องแม่งกากเล่นเกมดีกว่า <laughs> นะ ผมจะแสดงให้เห็นเขาว่าความกากของผมในการเล่น FPS จะขนาดไหน ตอนที่ผมเล่นจนได้ loot box 10 กล่องอ่ะ 10 เลเวลเนี่ย ผมเพิ่งจะได้ Play of the Game ไปแค่รอบเดียวเองมั้ง <laughs> ผมกากจริง อย่างที่ท่านรู้ผมไม่ค่อยแม่น FPS อ่ะ แต่กูเล่นทำไมก็กูชอบอะโอเคป่ะ <laughs> นะเดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวมาลองดู
Arriving at Watchpoint Gibraltar.
รู้สึกคนเกาหลีนี่เพียบเลยนะ <laughs> ผลโพลก็บอกว่าคนเกาหลีชอบเล่นเกมนี้เป็นอันดับ2ผมนะรองจาก LOL ซึ่งดังมาก่อนหน้านั้นแล้ว แปลว่าเกมนี้ดังเร็วมากผมนะ และเกมที่ผมเล่นไปกับคนทั่วโลกนะ ทั้งอังกฤษทั้งจีนทั้งเกาหลีเห็นหลายภาษามากครับผมนะ <laughs> คือมากันแบบครบสูตรเลยอะเผลอๆจะมีรัสเซียอีกเอาเข้าไป โอเคครับผม เราเป็นฝ่ายโจมตีใช่ไหมD.Va ก็แล้วกันเพื่อจะได้ Victory Pose มาจัดไปซะหน่อยแล้วกัน หวัดดีหวัดดีหวัดดีหน่อยหวัดดีเขาหน่อย เขาทักเฮ้
Attack.
อะไร โอ้โหเพียบเลยเว้ย
The payload.
โอเคบุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย อะไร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  Reaper อะไร Reaper อะไร Reaper อะไร Reaper ไอ้เวรได้ตายก่อน โอ้ยแม่งอะไรไม่รู้ยิงเยอะโอ้โหยิงอยู่ได้โอ้กูจะตายโอ้ยเกือบตาย บุกเข้าไปไม่ได้เลยเฮ้ยทุกคนบุกเข้าไปหน่อยดิ พังแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ชิบหายโคตรโหดกันเลยพวกนี้ โอ้ชึบ โอ้ โอ้ Reaper มาโอ้ เฮ้ยดันกันหน่อยพวกเปรต ปล่อย Reaper มาโอ้โหแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ยแม่งเอ้ยกูจะตาย เข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปกูบุกเข้าไปเองได้ปะ ยิงเดี๋ยวมันยิงต่อหน้ากูเลยเหรอฮะฮะมึงแน่ใจเหรอฮะ ยิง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 ไปไหนตาตาย หิวกูหน่อยครับมีใครหิวได้หิวกูหน่อยครับ ยิงยิงป้อมแตกยิงป้อมแตกหมดอะตอนนี้ ดัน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 ใครขึ้นไปวะกูเห็นนะกูเห็น อะไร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  ดันไปเลยผมนะไม่มีใครมากันดันอย่างเดียว ช่วยกูดันหน่อยเหี้ย มา ใครไม่ยิงยังหนาวะเนี่ยกันไว้ก่อนโอ้โหเพียบเลย โอ้ ตัวฮิวอยู่ไหนฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย เยี่ยมบุกเลย นี่ละศาสตร์โอ้ โหแม่ง แม่นขนาดนั้นเลยวะใจเย็นเลยระวัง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 อุ้ยแม่ง sniper จะส่องกูไม่ได้แดกครับบอกเลย โอ้ โหแม่งเอ้ย sniper แม่งน่ากลัวมาก โอ้ เอาไปกูให้ไปแล้ว อ้าวที่นี่ตูมโอ้โหเป็นไงฆ่าได้ป่ะได้แต่ฆ่าได้แต่กัน ได้แต่ป้อมมันอะไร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  โอ้ยจินจิเกจิเวนนี่ไอ้ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูจะตายยึดเป็ด ไม่มีใครฮิวกูเลยเหรอ คนฮิวอยู่ไหน เฮ้ยโหถึงว่าเพื่อนกูมีใครเล่น support บ้างไหมวะเนี่ย ไม่มีสักคนเลยเดี๋ยวกูต้องเล่นเองแล้วมั้งเนี่ยโอ้ตายทีมบ้าไม่มี support เซนยาต้าเซนยาตาฮิวกูหน่อย คนเรา จะตายไม่ตายหาเนี่ย อะไรอะไรอู้ยเหยียดเป็ดเอ้ย ตายห่าตายห่า เฮ้ยชนะเนี่ยชนะเนี่ยกูจะระยะไกลกว่าบิทโห Reaper กากมาบวกกูไม่ต้องใส่กรอกกูชนะมึงได้สายปืนกูระยะไกลกว่าโทษที <laughs> โอ้ เฮ้ยมึงไม่ช่วยกันบันดันหน่อยวะ เล่นตัวอะไรกันเนี่ยโอ้แต่ละคน sniper เงี้ยโอ้ตายกู นี่ อะไรอะไร Reaper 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 สัตว์อะไร Reaper กูยิงตายห่าหมดแล้ว โอ้ แล้วเพื่อนกูไปไหน ทำไมมึงโอ้โห Reaper สองตัวทำห่าอะไรกันเอาตัวที่มันดันเข้าไปได้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ ฮิวด่วนเลย โอ้โห <laughs> วิดีโอฝั่งนู้นก็แม่นเหลือเกิน ยิงมันเลยชิบหาย เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป โอ้โหอะไรวะนะ ระเบิดมันโคตรเยอะเลย โอ้ ไม่อยู่แล้วโว้ย เกือบตายชิบหาย ยิงวิดีโอแม่ง อะไรอะไรอะไร มาดิมา นี่เป็นไงล่ะบวกกับวินโดว์เป็นไงล่ะคิดว่ากูกลัวเหรอครับมึงเกาะมึงไกลเหรอกูยิงได้โหอะไรวะเนี่ยคนเยอะแยะเลยเฮ้ยโอ้ ดัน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  โอ้ยิงยิงรัวๆอะไรวะเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างงี้ กูยิงรัวๆเอาดิเอาดิโอ้ตาย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห หนีแทบไม่ทันใช่ไหม อะไรวะน่ะโอ้สว่างจ้า ยิงตาย โห อันติ ของจังแรด สวยงาม บุกไป กูมาอีกแล้ว อะไรอะไรอะไร เอาไปแดกวู้ฮู้กลางวงมึงโดนกูบลัม <laughs> โดนกูบุกเข้าไปบุกเข้าไป โหไม่ทันนี่หว่าดีนะได้ overtime ได้แล้วได้แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเป็นหัวใครแม่งยิงวะ ไปไล่ฆ่าแม่งเลยมาก อะไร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  ไปไกลไปไกลมึง ดันไปดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย เอ้า เข้าไปดิเข้าไปกันกูเข้าไม่ได้กูเป็นD.Vaอยู่กูไม่มีหุ่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคโอเคคนเยอะอยู่คนเยอะอยู่ เข้าไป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 โอเคมวบมวบมวบโอเคมา ได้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 โอ้อะไรวะเนี่ยกันไว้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 บุกเข้าไปกันเข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อย โอ้ เยี่ย
Yeah.
โอ้ เยี่ยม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  นึกว่าจะไม่มีใครช่วยกูดันแล้วแซ่ด นั่นไปเนี่ย เอ้า Play of the game เฉยเว้ย ได้ท่าใหม่มาตอนเปิดกล่องพอดีผมนะอ๋อตอนนี้นี่เองครับผมโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงรัวๆแล้วก็จัดไปเอาของกูไปกูจัดให้ว้าวบลึม เย้ ต้องอย่างนั้นดีไม่สูญเปล่าโอเคพอกัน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  <laughs> โอเคผมขอตัด part ไว้นี้ผมนะตอนแรกว่าจะมาเล่นให้ดูเล่นๆปรากฏว่าได้ Play of the Game เฉย <laughs> โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมแบ็ค caster ถ้าใครชอบเกม Overwatch ก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างผมนะใครอยากดูเกมนี้อีกก็กดไลค์กดคอมเมนต์บอกผมได้ผมนะผมก็ชอบเล่นมากจะได้เล่นบ่อยๆก็ได้นะ <laughs> โอเคผมก็ครั้งหน้าที่เกิดผมได้กล่องเดี๋ยวจะมาเปิดใหม่กันครั้งนี้ดวงไม่ค่อยดีครับผมแต่ก็ได้ Play of the Game มาตอบแทน <laughs> โอเคผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมแบ็ค caster ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง